สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเราเต็นท์รถประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ วันนี้พี่ฝนเอารถกระบะตัวเตี้ยนะคะ เป็นรถแคปนะคะมาให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ รถรุ่นนี้เป็น Mitsubishi Triton นะคะ ปี 2019 ลูกค้าสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะพาชมทั้งภายนอกแล้วก็ภายในตัวรถไปพร้อมๆกันเลยนะคะล้อแม็กของเขาก็เป็นแม็กกระทะเดิมๆนะคะ จาก มิตซูนะคะ ส่วนยางถ้าปีต่ำเกินไปหรือว่าเสื่อมสภาพนะคะ ทางร้านเราก็จะเปลี่ยนให้ครบทั้งหมด 4 เส้นเลยนะคะ ส่วนด้านข้างตัวรถก็เป็นกระจกมองข้างก็จะเป็นสีโครเมียมนะคะ ตัดกับสีของตัวรถกันสาดนะคะไม่มีมาให้นะคะ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ที่จะเปิดปิดประตูเป็นสีโครเมียม ไม่มีที่ครอบกันรอยมาให้นะคะ ลูกค้าแบบนี้เลย รถก็เดิมๆนะคะ ไม่ได้แต่งอะไร ฝาถังน้ำมันก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ มาดูต่อด้านท้ายรถนะคะนี่ ไฟเลี้ยวไฟถอยไฟเบรกก็ออกปกติครบทุกดวงนะคะ หลอดไฟก็เป็นหลอดไฟฮาโลเจนลูกค้า ส่วนไฟเบรกดวงที่ 3 ก็จะอยู่ด้านบนตรงนี้นะคะ ที่จะเปิดปิดฝาท้ายเป็นสีโครเมียม ก็มีน้ำหนักค่อนข้างเบานะคะ เปิดปิดสะดวกง่ายๆเลยนะคะ ลูกค้าแม็กไลเนอร์ก็ยังอยู่ครบนะคะ มาดูเลยแม็กไลเนอร์สวยมาก เป็นของมิตซูเลยนะคะ รถคันนี้กันชนท้ายไม่มีมาให้นะคะ ลูกค้าเดิมเขาถอดออกช่วงล่างก็ สมรรถภาพดีเยี่ยมเลย ไปชมกันต่อในส่วนของภายในตัวรถนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะเปิดภายในตัวรถให้ดูนะคะ รถคันนี้ใหม่มากลูกค้า เข้าไปดูเลย นี่นะคะ ภายในตัวรถนะคะ ก็สะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ ก็จะคุมโทนไปด้วยสีดำทั้งหมด สะอาดสะอ้านมาก ไม่มีรอยขีดข่วนใด ๆ เลย ส่วนคอนโซลฝั่งคนนั่งก็จะมีที่เก็บของนะคะ เก็บสัมภาระ เก็บเอกสาร ก็สามารถเก็บใส่ตรงนี้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคู่มือรถหรือว่าเอกสารสำคัญนะคะ สามารถใส่ตรงนั้นได้เลย แล้วก็จะมีแอร์แบ็กมาให้1ตัวนะคะ ฝั่งคนนั่ง ส่วนฝั่งคนขับก็มีมาให้1ตัวเช่นเดียวกัน ก็จะอยู่ตรงพวงมาลัยตรงนี้นะคะ พวงมาลัยของเขาก็เป็นพวงมาลัยสีดำ3ก้านนะคะ ก็จะมีปุ่มฟังก์ชันเล็กน้อยนะคะ อยู่ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงปุ่มปรับเปลี่ยนโหมด ตรงเครื่องเล่นเสียงนะคะ ลูกค้าตรงนี้ มาดูเครื่องเล่นเสียง เชื่อมต่อ FM AM USB เครื่องเสียงรถคันนี้จะ เชื่อมต่อบลูทูธกับ AUX ไม่ได้นะคะ ระบบแอร์ก็เป็นแบบ manual ก็จะมีที่ปรับความเย็นของพัดลมสะดวกสบาย ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเสียบ USB มาให้1ช่องนี้ รถคันนี้เป็นเกียร์5 สปีดนะคะ เข็มไมล์รถคันนี้วิ่งอยู่ที่ 65,000 กว่ากิโลนะคะ ไมล์น้อยมากลูกค้ารถปี 2019 ไมล์แค่ 60,000 นะคะ ส่วนการแสดงผลบนหน้าปัดนะคะ ก็จะขึ้นตามปกติ ถ้าเครื่องยนต์เรามีปัญหา เขาก็จะแจ้งเตือนบนหน้าจอเลยนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนที่สนใจเจ้าตัวคันนี้นะคะ ก็ทักแชทเพจเข้ามาสอบถามได้นะคะ มีแอดมินมีเซลล์คอยให้คำปรึกษาตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ เจ้าตัวคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 328,000 บาทนะคะ ค่างวดก็จะอยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าๆนะคะ ก็ทักแชทเพจเข้ามาสอบถามได้นะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนที่ไม่สะดวกเข้ามาทางเราก็มีทีมงานนำรถไปให้ลูกค้าชมถึงที่หน้าบ้านเลยนะคะ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องเสียเวลาเข้ามานะคะ เราก็มีบริการนำรถไปให้ชมนะคะสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวแอดมินจะหารถคันสวยๆ ราคาถูกๆ มาให้ลูกค้าได้ชมกันอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ